สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคยนะ แล้ววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็นไอเซ็นกิโมโนกันนะ ซึ่งก่อนที่จะมารีวิวเป็นไอเซ็นกิโมโน ตอนนี้ทางเพจเขาประกาศมาแล้วเนาะว่าพรุ่งนี้ตัวอะไรจะเข้านะ ก็เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะ ว่าตัวไหนจะเข้า พรุ่งนี้ตัวที่เข้าน่าจะมี 2 ตัวนะ นั่นก็คือเนลร่าง UR นะร่างปลดปล่อยปลดดาบอะไรก็แล้วแต่นี่นะ เพราะว่าทางเพจเขาขึ้นเป็นรูปเนล3ตัวนะ ก็คือเนลตอนเด็กเนลตอนโตแล้วก็เนลร่างปลดนะ ก็น่าจะเป็นเนลนะที่เข้า และอีกตัวหนึ่งตัวละครอีเวนต์ก็คือนี่ hahel ร่างเขาเรียกอะไรเป็นนักท่องเที่ยวนะเนี่ยหีบท่องเที่ยว เดี๋ยวนี้เราค่อยมารีวิวเป็นตอนที่เราได้มา พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะ อันนี้เก็บไว้ก่อน แต่ว่าเศษมันต้องใช้ตั้ง70เศษเลยค่อนข้างออกมาก็เท่ากับพวกไอเซนนี่หว่า โอเค2ตัวนี้นะที่จะเข้าพรุ่งนี้ก็รอเตรียมชมการสุ่มได้เลยนะสำหรับ2ตัวนี้ก็ spoil ไว้ก่อนเพราะยังไงก็สุ่มแน่นอนอยู่แล้ว2ตัวนี้นะ อ่าน skill มาคร่าวๆแล้วก็ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวนี้นะ แต่ว่า มันเอาไป combo กันได้เลยอ่ะไอ้2ตัวเนี้ยเอาจริงๆอ่ะหลังจากที่อ่านมาแล้วเป็นแบบสายเลือดไหลเหมือนกันเลย มาเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเป็นไอเซนก่อนแล้วกันนะ ไอเซ็นกิโมโนอันนี้เป็นสายเสือขาว เป็นสายแบบ cri damage จ๋าๆเลยนะ cri ที่แท้ true เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูที่เป็นสายเสือขาวเนาะความชำนาญจะเป็น carry สายดาบสายโจมตีนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูที่ skill แรกกัน พายุพัดโจมตีสร้างความเสียหายเดี่ยวแล้วทำไมอันนี้มันเป็นตัวหนังสือสีแดงหมดเลยสร้างความเสียหายเดี่ยวสร้าง damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมาย 20% ของ HP เป้าหมายที่สูญเสียไป ยิ่งศัตรูเลือดน้อยยิ่งโดนแรงนะอันนี้ จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น ulti ระบำพัดงานฉลอง อันนี้ก็คือสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมด skill นี้มีโอกาสติด cri เพิ่ม cri rate ไม่ใช่ cri rate สิมันเขียนว่า cri ใช่ไหมเพิ่มเติม 30% ก็คือมีโอกาสติด cri เพิ่มขึ้น 30% นะสำหรับอันนี้ ถ้าสมมติปกติแล้วเราเป็น cri 50 ก็เป็น cri 80% เลยนะสำหรับ ulti ตัวนี้ถือเป็นสาย cri ที่แท้ true นะโซดี้แนะนำก็เป็นโซคีแน่นอนอยู่แล้วนะ สร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมด skill ครั้งนี้มีอัตรา cri เพิ่มขึ้น 30% สร้าง damage ใส่เป้าหมายที่มี HP ต่ำสุดเพิ่มเติมเท่ากับ 60% ของ Attack ตัวเอง แล้วปลุกตื่นอาวุธจะเพิ่ม damage จำนวนมาก เพิ่มค่า damage ที่สร้างต่อเป้าหมายที่ HP ต่ำที่สุด เพิ่มเติมแล้วก็สังหารศัตรู 1 ตัวจะเพิ่ม 300 fury สังหาร1 unit ฟื้นฟู 300 fury ถือว่าเป็นตัวละครที่โคตรดีนะตัวนี้นะ ตีแรงจัดๆเลยแหละตัวนี้ ส่วน 3 ดาวก็จะเป็นเพิ่ม Attack นะ มันไม่ขึ้นแต่ก็ดูจากรูปเอาน่าจะรู้นะ ต่อไปจะเป็น passive หลัก 4 ดาว ไอเซนอัตรา damage เพิ่มขึ้น อัตราทะลวงของไอเซนเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นอย่างละ 6อัตรา damage เพิ่มขึ้น 6 อัตราทะลวงเพิ่มขึ้น 15% สำหรับเลเวลแรกนะ 0แล้วก็เมื่อโจมตีหากเป้าหมาย HP ต่ำกว่า 50% จะโดน damage แรงขึ้นอีก 30% โคตรสุดนะตัวนี้ผมว่าเป็นตัวอีเวนท์ที่ดีนะ ไม่แปลกใจเลยนะที่เขาเล่นไอเซนมากกว่างินแตงโมนะ ผมว่างินแตงโมมัน ถ้าไปเทียบกับไอเซ็นอ่ะผมว่าไอเซ็นน่าจะดีกว่านะ อัตราทะลวงอะไรก็เยอะมากมายเลยนะตัวนี้นะ ถ้ามาก็ ต้องจัดไว้ใส่อย่างน้อยก็18 ตัวละครหรือกี่ตัวละครหลักๆนั่นแหละ อย่างน้อยก็ควรปั้นนะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูที่ เดี๋ยวเรามาดูอัน เดี๋ยวนะ ulti อันนี้ดูไม่ได้ เรามาดูที่ข้อมูลกับสัมพันธ์ก่อน จะเป็นพัดนะ เป็นพัดที่มันถืออยู่เลย แล้วก็เป็นชุดกิโมโน เป็น น่าจะเป็น เกี่ยวกับวิถีมารนะ นี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ดูไม่ได้นะ ต่อไปพันธนาการก็จะมีไอเซน ให้ดาว2อันนี้ก็น่าจะเป็นไอเซนที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ไอเซนที่อยู่สายเต่าอีกอันนึงก็น่าจะเป็นไอเซนผีเสื้อนะ 2อันเนี้ยน่าจะใช่นะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ได้ครบแล้ว อันนี้ก็เป็นอิจิโกะไอเซน ก็ไม่น่าจะหายาก น่าจะหายากแค่2นี้นะ ที่ยังไม่มา มันน่าจะเป็นตัว phase ถัดไปนะ เพราะ phase นี้มันยังไม่มีขึ้นนะว่ามันจะมาให้ ก็ต้องรอต่อไป เดี๋ยวเรามาลอง test skill ไอเซนกันก่อน skill มันค่อนข้างเท่นะ เอาจริงๆไอ้พวกตัวอีเวนต์อะ มันสวยดีอะ มันอลังการดี มาตีปกติ ปับปับปับนี่ อันนี้คือติด skill ย่อยนะ เมื่อกี้น่าจะใช่ skill ย่อยนะ ถ้าดูไม่ผิดนะ ไม่ได้ทันดูเลยเมื่อกี้ อย่างนี้มา เรามาดูที่ไอ ไม่ใช่ดูเลยดูที่ ulti ดูกันติคิ 30% เพิ่ม 30% จะ ขนาดไหน ปับกี่ตัว 3 ตัวหรือ2 น่าจะ2ตัวนะ หรือ3ตัวเมื่อกี้ ดูไม่ทันเหมือนกัน มัน skill แม่งอลังการมากนะ เนี่ยถ้าแบบ skill 3ดาวแล้วมันเปลี่ยนเป็นคล้ายๆ เป็นแบบ ดูอลังการแบบเนี้ย มันจะดูเท่มากเลยนะ เดี๋ยวนะ ตูมอย่างเงี้ย ถ้าแบบอัปเกรดอาวุธแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็น่าสนใจนะ แต่ถ้ามันไม่อัพมันก็ไม่ค่อยน่าสนเท่าไหร่ แต่ก็มันก็ควรมีจริงๆแหละ มา เดี๋ยวมาอัพอันนี้ก่อน โอเค ไป กรอบแดงตัวที่1อยู่แหละ อันนี้ยังปู่ยังไม่กรอบแดงเนาะ ยังเป็นนี้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮาริเบลก่อน นี่ skill หีบ อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะไปอ่านกันได้แล้วหรอมั้ง เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า เรามาทำการ เดี๋ยวนะ อันที่เรายังไม่ตีวันนี้ก็จะเป็นอันนี้เนาะ มา วันนี้ยังไม่ได้ตีเลย 10 รอบ มาลองดูกันก่อน มายูริ ยังก้าวนี้ไป มาดูกัน งานชนะสบายอยู่แล้วตัวนี้ มายูริมัน ulti หมูนะ เรา ulti เดี่ยวนอกจากมันจะ ตีติด สถานะสัก 2-3 รอบติดอะไรเงี้ยน่าจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าแบบธรรมดาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ มา ตีตาบล็อกไป เป็นตัวบล็อกที่แบบดีนะ ตอนนี้ผมกำลัง จะว่า อยากทำให้มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรให้มัน damage ขึ้นศูนย์นะที่มันบล็อกแล้วมัน damage ขึ้นศูนย์นะ แต่ว่าเราเอาของไปอัพตัวอื่นไปอัพอย่างอื่นอยู่ เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะสำหรับไอ้ที่มันบล็อกขึ้นศูนย์นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ มากมายขนาดนั้นอยู่แล้ว อาจจะไว้แบบเป็นตัว tank บอสแท้งอะไรนะ แต่ก็โดยรวมๆแล้วเอาเป็นแบบพวก damage พวกอะไรดีกว่า เดี๋ยวจะไปสอนอัพนะว่าอัพ soul อันสุดท้ายที่เราเป็นกรอบทองอันไหนดีสุดนะ เนื่องจากมีคอมเมนต์เขาแนะนำมานะว่าให้สอนอัพหน่อยว่าอันไหนควรอัพนะ เดี๋ยวเราจัดให้รวบในคลิปนี้ไปเลย เดี๋ยวสักครู่รอตีนี้ขึ้นก่อนแป๊บหนึ่งนะ มา โอเค ที่หนึ่งละ เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันก่อน อันนี้ผมอัพนะนี่อันนี้ที่ผมอัพ ส่วนมากผมจะอัพเป็นพวก พลังโจมตีอัตรา damage คีอาจจะมี HP บ้างนิดหน่อยนะ อย่างเบียคุยะเนี่ยก็เป็น HP ตัวละครทั้งหมดเราเพิ่ม HP 3% HP ในโหมด PVP เพิ่มขึ้น 100% อันนี้ก็นั่นแหละ ตามนี้ตามนั้น 100% ส่วนมากผมก็จะเอา 3% ไว้ ลงหอคอย ไว้ลงหอคอยไว้อะไรพวกนี้นะ มันจะมีประโยชน์นะ ถ้าตัวเราตีไม่แรงพอ เราอาจจะโดนสวนทีเดียวตายได้นะ เหมือนผมณปัจจุบันในหอคอยนะ คือแบบเลือดเต็มอ่ะ โดนมันตีปกติทีเดียวตายอ่ะ damage เราปิดมันไม่ได้นะ เนี่ย อย่างงินก็จะอัพเป็น เนี่ย เพิ่มสายทักษะ Attack เพิ่มขึ้น สายทักษะของผมที่ใช้ก็จะมีเนี่ย เบียคุยะ มีงิน มีปู่ยามะ 3 ตัว อัพแค่นี้ผมก็ว่ามันก็คุ้มแล้วสำหรับทีมหลักผมนะ อันนี้ขนาดไม่ใช่ทีมรองนะ ยังไม่รวมทีมรอง อย่างพวกมายูริ อย่างพวกอะไรพวกนี้นะ นี่นะสำหรับอันนี้ ต่อไปอิจิโกะ นี่ อันนี้จะเพิ่ม Attack ของสายดาบ สายดาบ 3% ก็จะมีอิจิโกะ มีนี่ ไอเซน มีซันเงสึ มี เคมบาจิ ไอพวกเนี้ยจะเป็นตัวที่ผมเอาไว้ลงตีบอสกิล เพราะว่าบอสกิลมันจะเป็นสายทักษะเนาะ เราก็เอาสายโจมตีไปสู้ มันจะได้เปรียบกว่า มันจะสร้าง damage ได้เยอะกว่า ก็ประมาณนั้น ส่วนอันนี้ของปู่ยามะผมเอาไว้แค่ 3 ดาว ก็คือเพิ่ม Hit Effect ซึ่งทีมผม อีกอย่างหนึ่งก็คือผม ไม่มีโซขนนกสีทอง เราเลยใส่เป็น damage มากกว่า ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยสักอัน ดูดิ คีก็มีอันเดียว มีโซทำร้ายน่าจะมี 3 อันนะ แล้วก็อันที่มาล่าสุดต่อกันเลยเนี่ย ก็จะมี2เนี่ย โซตึงตา ก็คือมาแบบมีติดโล่เลยอะ2อัน น่าจะสุ่มประมาณ 30 หรือ 40 ครั้งอะมันมา 2 อันติดเลย อันอื่นแม่งไม่อยากจะมาเลย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นโซเนี่ย โซจิตใจมีกี่อันวะเนี่ย 3 อันมั้งเนี่ย 1 2 3 ฮิวมี 2 ก็เนี่ยดูเอา ประมาณนี้เลยอะโซไอขนนกอะไม่มาเลย ก็อันนี้จะเอาไว้แค่3อัน ก็ถ้าใครของเหลือก็สามารถมาอัพได้นะ มันไว้แบบของพวกมายุริ พวกอะไรพวกนี้ได้ไอพวกตัวที่แบบไว้เล่นเป็นทีม ทีมอิจิโกะอะไว้ ulti ไว้ loop อิจิโกะอย่างเดียวนะ combo เป็นแบบ loop ulti อิจิโกะอย่างเดียวเงี้ยก็อัพนี่ก็คุ้มอยู่แต่ก็ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้อัพนะ อีกอันนึงก็จะเป็นของไอเซนอันนี้ก็คือเพิ่มอัตรา damage ทั้งหมด 3% ก็คือจะเป็นเพิ่ม damage นั่นแหละ ส่วนมากผมจะอัพเป็นที่มันเพิ่ม damage ซะมากกว่า นี่ก็จะมีไอเซนนะ 3% ต่อไปจะเป็นซันเงสึอันนี้ก็เป็นอัตราคิ 3% สำหรับตันนะ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม Attack กับพลังป้องกัน ให้กับตัวละครทั้งหมด 2% อันเนี้ยอัพสุดแล้วจะเป็นแค่ 2% เพราะว่ามันเพิ่มเป็น Attack กับ Def นะ จะเพิ่ม 2 อัน ปกติอย่างตัวปกติอย่างไอเนี่ย มันยังเพิ่ม 3% สำหรับสาย Attack อย่างเดียว แต่อันเนี้ยมันเพิ่มทั้งหมด 2 กับ 2% ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มอยู่ แล้วก็ต่อไปชินจิจะเป็นอัตราคีเหมือนกัน 3% แล้วก็ผมกำลังอัพอุราฮาระอยู่ก็คือเพิ่มพลังป้องกันกับอัตราบล็อกที่ผมบอกจะทำเป็นบล็อก ให้มันขึ้น 0% อ่ะนะไว้เผื่อๆไว้เราก็อัพไปอันนี้ เราก็มาไล่ดูอันไหนที่เราควรอัพอย่างเนี้ยอย่างอันเนี้ยตัวละครหญิงทั้งหมดพลังป้องกันเพิ่มขึ้นมันก็ยังไม่จำเป็นใช่ไหมเราก็ยังไม่ต้องอัพ มายุริตัวละครป้องกันทั้งหมด HP เพิ่มขึ้น 2.63 เอ้ย 2.68% อันนี้ก็ตอนนั้นผมอัพไปทำไมก็ไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกัน ส่วนตอนนั้นผมน่าจะอัพไว้ก็คือตอนที่มันขึ้นกรอบส้มแบบมีอยู่แค่ 5 6 7 ตัวเงี้ยผมก็อัพอันเนี้ยไว้ 3 ดาวแค่เนี้ย อิจิโกะ ตัวละครโจมตีทั้งหมด HP เพิ่มขึ้นนี่ อันนี้ก็เหมือนกับมายุรินะ อันนี้ก็อัตราอะไรนี่ตัวละครทั้งหมดอัตราลด damage เพิ่มขึ้น 2% อันนี้ก็น่าอัพอยู่ ต่อไปก็เป็นพวกเนี้ย นี้หน่อยๆนะ ส่วนมากตัวหลังๆก็จะไม่ค่อยอัพเนี่ย ตัวละครชายทั้งหมด HP เพิ่มขึ้น 3.35% ต่อไปมันจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ว่า 4% ซึ่งทีมหลักของผม ซึ่งทีมปัจจุบันตอนเนี้ยของแทบจะทุกคนอ่ะ ของทุกคนเลยก็ได้ ตัวละครหลักอ่ะมันจะเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นแล้วของป้าเลสึก็ถือว่าดี HP 4% ถ้าสูงสุด ของซุยฟงตัวละครโจมตีทั้งหมดอัตราคีเพิ่มขึ้น 2.68% อันนี้มัน สายโจมตีใช่ไหม อันนี้มันตัวละครทั้งหมด นั่นแหละใกล้ๆเคียงกัน อันนี้ตัวละครหน่วย 9 อย่างนี้หน่วย 9 ก็ไม่ควรอัพนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นตัวหน่วย 9 อยู่แล้ว อันนี้ตัวละครหญิงทั้งหมด HP เพิ่มขึ้น ทีมเราแทบไม่มีตัวละครหญิงเราก็ไม่ต้องอัพนะ ส่วนอันนี้ก็เนี่ยมาดูเอาท้าทายในหอ HP เพิ่มขึ้นเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ในตีบอสกิลอย่างเงี้ย บอสกิลก็อย่าไปซีเรียสมาก ถ้าเราตีจนได้แบบโอกาสได้กล่องสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องเอานะ ปล่อยช่างไปเถอะ เนี่ยก็จะมีเนี่ยก็มาดูเอาตัวละครโจมตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องขึ้นกรอบส้มก่อนถึงจะได้นะ สีม่วงเสร็จปุ๊บก็ไปส้มต่อ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันนะ ของเราก็ค่อนข้างพร้อมอยู่ เพชรหยก 46,000 ก็น่าจะพอได้ hahel อยู่ แล้วก็อย่างอันนี้มีอยู่ 504 ก็น่าจะพอทำ ผมกะว่าจะเอา อุนคิโอล่ากับนิวอาจจะสัก 5 หรือ 6 ดาวนะ ไม่อาจจะไม่ทำ 7 ยังไม่ทำ7ดาวตอนนี้ ถ้าทำ7ดาวอาจจะทำในอนาคตนะ แต่ว่า ต้องรอก่อน เราต้องเฉลี่ย2ตัวนี้ก่อน เอาไว้แบกทีมได้นะ ส่วนอิจิโกะก็อาจจะเอา 5 ดาวเหมือนกันนะ ต้องดูก่อนนะว่ามันจะทันหรือเปล่า ถ้ามันมาแบบ2อาทิตย์มันจะมาตัวหนึ่งเนาะ สมมติอาทิตย์นี้นิวมา แล้วก็เว้นไปอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หน้า อุนคิโอล่ามา มันก็ยังพอทำ6ดาวได้2ตัว แต่ถ้าเว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์ถัดไปอิจิโกะมาอีก อันนั้นน่ะผมว่ามันไม่น่าจะทำทัน5ไม่น่าจะทำทัน6ดาว อาจจะได้5ดาว 5ดาวน่าจะทันอยู่ แต่6ดาวผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่ามันจะ เป็นตัวไหนมา หรืออาจจะเป็นแบบ ตู้อาวุธมานะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าจะปั้นก็ นี่ไซโอพอลโลนะ เนี่ย1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวที่ผมว่าจะปั้นนะ ไอ้สามเอ้ย1 2 3 4 4ตัวนี้2ตัวนี้อาจจะเอาไว้แค่สัก2ดาวนะ2ดาว3ดาวประมาณนี้ ส่วน hahel ก็ต้อง ดูอีกทีนึงก่อน อาจจะเอาไว้4ดาวนะ เพราะว่าเริ่มต้นมัน มาให้ก็คือ3ดาวใช่ไหม70เศษ ได้3ดาวอาจจะเอาขึ้น4ดาวเอาเอฟเฟกต์นะ อย่างพวกเนี่ยเอา4ดาวเอาเอฟเฟกต์ อย่างนอโทล่ากับกิมจอก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะ เราจะเอาตัวที่แบบเห็นเซิร์ฟนอกเขาเล่นกันหลักๆนะ เป็นตัว meta เพื่อปั้นมันจะได้ใช้การได้ยาวๆนะ จะได้ไม่เสียของที่ ปั้นไป จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้ ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ ส่วนใครว่างก็อย่าลืมไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวา แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันกับการถลุงตัวละครถลุงหยกถลุงอะไรก็แล้วแต่นะที่มันจะเข้ามาพรุ่งนี้นะก็รอติดตามกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ครับ <laughs> ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม